มาทุกคน ตำบักต้องครับ กะท้อนใส่มะม่วง บ่ายๆ แบบซี่ สอนเสร็จใหม่ๆ สุดยอดอะ สับปะรดก็มีนะ แม่บ้านตำไว้ น้าจันตำไว้ หวาน ไม่เปรี้ยว ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนมา ผู้ปกครองเอามาให้ หลายวันแล้วแหละ อร่อยทุกคน นัวได้ใจจริงๆ มันมืดไง มันย้อนแสง คือครูโหน่งมีประเด็นกับบักต้อง เพราะว่าสมัยเป็นเด็กน้อยประถม กินแล้วกลืนในมันลงไป มันติดคอเกือบตาย แล้วสำลักพุ่งออกมาเนี่ย ถ้าไม่งั้นตาย ได้หามส่งโรงพยาบาล แล้วก็กินแบบไม่กินใน แต่มันอร่อยไง ก็เลยกินในมันด้วย กินแกนมันด้วย มันแซ่บเนาะ นะ สับปะรดก็ไม่เปรี้ยว มะม่วงก็ไม่เปรี้ยว กะท้อนก็ไม่เปรี้ยว เอิ้นตำบักต้องหรือตำกะท้อนก็ได้ มาโลด ไปเบิด แนวกินก็หลายๆ ตำบักหุ่งก็มี ภารกิจเยอะช่วงนี้ทุกคน สอนพรุ่งนี้วันสุดท้าย วันพุธถึงวันศุกร์ พาเด็กไปเข้าค่ายที่เชียงคาน สัปดาห์หน้าก็อีก 3 วันนะครับ ปกติวันพรุ่งนี้ต้องพาเด็กไป แต่ให้คุณครูอีกท่านหนึ่งพาไป เนื่องจากเราไปบ่อยแล้วเราจะไม่ได้สอนเด็กที่โรงเรียนเนาะ เด็กจำนวนมาก เราก็เลยจำเป็นให้คนอื่นเขาไป ประมาณนั้น นัวลึก ร้อยจังฮู้ ร้อยจริง ร้อยจัง อร่อยมาก ตามใจปากลำบากก้น ลำบากตูด เปิ้ลน่าจะกินหมดแล้วล่ะ หรือว่ากินกัน <laughs> คุณออกมากินหมดแล้ว น้ำลายสอ ไม่ไหวแล้ว พอแล้วคุณ อารมณ์เปรี้ยว คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย